โอเคครับ เราจะมาเริ่มข้อที่ หนึ่งจุดสอง กันนะครับ ข้อ A ถามเหมือนเดิมนะครับ จงวาดการจัดวางหน่วยความจำ Memory Map ของ Microcontroller อุดมคติ ขนาด หกสิบสี่ เคไบต์ เพิ่มเติมจากข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ก็จะมีที่มาเพิ่มคือข้อ สาม คือหน่วยความจำ ROM C เบอร์ สองเจ็ดหนึ่งสองแปด นะครับ แล้วก็หน่วยความจำ RAM D เบอร์ หกสองหกสี่ นะครับ โอเค ก่อนอื่นเราจะมาวาดตารางนะครับ อันแรกมาก่อนคือตาราง สอง อันแรก A กับ B นะครับ ต่อมาเราจะมาเพิ่มตรงนี้ ก่อนอื่นเราต้องมาคำนวณก่อนนะครับ หาความจุ หาช่วง address นะครับ อ่า ROM C สองเจ็ดหนึ่งสองแปด นะครับ ความจุจะอยู่ที่ สิบหก เคไบต์ ช่วง address จะอยู่ที่ เอ ศูนย์ ถึง เอ สิบสาม นะครับ ส่วน RAM D หกสองหกสี่ นะครับ ความจุจะอยู่ที่ แปด เคไบต์ ช่วง address จะอยู่ที่ เอ ศูนย์ ถึง เอ สิบสอง โอเค เราจะมาวาดกราฟกันนะครับ เราก็ copy มาเลยจาก <coughs> ข้อแรก copy มา เสร็จปุ๊บ เราจะมาเพิ่ม C กับ D นะครับ ROM C กับ RAM D นะครับ โอเค ก็ทำเหมือนเดิมครับ ROM C เขาบอกว่า address ช่วง address จะอยู่ที่ เอ ศูนย์ ถึง เอ สิบสาม แล้วก็วาด ศูนย์ กับ หนึ่ง อยู่ที่ อยู่ที่ A สิบ เอ สิบสาม ถึง A เอ ศูนย์ ถึง เอ สิบสาม นะครับ ก็วาดไป ตามที่ผมวงกลมครับ อ่า ต่อมา RAM RAM D จะอยู่ที่ แปด เคไบต์ ช่วง address จะอยู่ที่ เอ ศูนย์ เอ สิบสอง อ่า เอ ศูนย์ เอ สิบสอง เราก็วาด ศูนย์ กับ หนึ่ง ล่างบนนะครับ อ่า เราก็จะได้ช่วง address มันแล้วนะครับ ข้างหน้า ผมจะใส่เป็นตัว ROM C ผมจะใส่เป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง เอ้ย หนึ่งศูนย์ศูนย์ กับ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ส่วน RAM D ผมจะใส่เป็น ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ศูนย์หนึ่งหนึ่ง สองตัวซ้ำกันนะครับ สามช่องแรกจะเป็นรหัส decoder โอเค ที่ผมได้เขียนไว้คือ decoder ศูนย์ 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 หนึ่ง จะเป็นช่อง วาย ศูนย์ กับ วาย หนึ่ง นะครับ ส่วน RAM B ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ ก็จะเป็นช่อง วาย สอง นะครับ ที่ออกทาง decoder ส่วน ROM C ก็จะเป็น หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ กับ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ก็จะออกที่ช่อง วาย สี่ กับ วาย ห้า นะครับ ส่วน RAM D ก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ก็จะออกที่ช่อง วาย สาม นะครับ เรากำหนดมาจะเห็นได้ว่าไม่ซ้ำกันเลยของ ROM RAM แต่ละตัวนะครับ โอเค ต่อมาข้อ B นะครับ เขาบอกว่าจงแสดงการออกแบบวงจร Address Decoder เพิ่มเติมจาก หนึ่งจุดหนึ่ง ตาม A เพื่อควบคุมหน่วยความจำอย่างอย่างละเอียดนะครับ <coughs> ส่วนข้อ C จงวาดฮาร์ดแวร์แสดงการเชื่อมต่อระหว่างไมโครคอนโทรลเลอร์กับหน่วยความจำต่างๆ ตามที่ออกแบบจาก A B นะครับ โอเค ข้อ B ข้อ C เราจะมาดูหน้าถัดไปนะครับ ข้อ B กับข้อ C ได้ดังนี้นะครับ ข้อ B เขาบอกให้ให้ให้แสดงการออกแบบวงจร Address Decoder นะครับ เราจะได้ดังนี้ ที่ผมได้บอกข้างต้นคือ วาย ศูนย์ วาย หนึ่ง วาย สอง วาย สาม วาย สี่ วาย ห้า นะครับ จะออกตามนี้ ตามตามขาของ decoder ดังนี้นะครับ โอเค ก่อนอื่นเราจะมาเริ่ม A B C เราก็ต่อเหมือนเดิมนะครับ ต่อกับ A สิบสาม A สิบสี่ A สิบห้า จี สอง A จี สอง B กาว เราก็จะต่อลงกาวนะครับ ส่วน จี หนึ่ง เราจะไปต่อกับ วี ซี ซี หรือว่า ห้า โวลต์นะครับ วี ซี ซี เราก็จะไปต่อ ห้า โวลต์ หรือ วี ซี ซี นะครับ ตัว decoder เราจะใช้เป็น หนึ่งสามแปด นะครับ ลืมบอก โอเค ตัวแรม ROM ตัวตัวที่ A นะครับ เหมือนเดิม เราจะได้เป็น วาย ศูนย์ กับ วาย หนึ่ง ครับ โดยดูที่ผมไฮไลท์นะครับ โอเค เราก็จะ วาย ศูนย์ วาย หนึ่ง เราจะมา แอนกัน แล้วก็เข้าไปที่ขา ซี อี ของ ROM ตัวที่ A นะครับ ต่อมา แรม B นะครับ เราเราเราจะได้ที่ วาย สอง นะครับ ขา วาย สอง ดูที่ไฮไลท์นะครับ ก็จะออกมา แล้วก็ไปต่อที่ขา Chip Select ของ RAM B นะครับ โอเคนะครับ เราจะมาดูที่ ROM C ROM C เราเราจะออกที่ขา วาย สี่ กับ วาย ห้า ดูตามไฮไลท์เลยครับ ที่ได้เขียนในตาราง ก็ วาย สี่ วาย ห้า จะนำมา แอน กัน แล้วก็ไปต่อเข้าขา ซี อี ของ ROM ตัวตัวที่ C นะครับ ต่อมา RAM D RAM D จะจะขามันจะออกที่ วาย สาม นะครับ <coughs> ตามที่ไฮไลท์เลย โอเค RAM C เอ้ย RAM D จะออกที่ วาย สาม นะครับ แล้วก็จะเข้าขา Chip Select ของ RAM D โอเค ต่อมา เราจะมาดูที่ฮาร์ดแวร์นะครับ ฮาร์ดแวร์เราจะมี ซี พี ยู ROM A RAM B ROM C RAM D นะครับ เราก็เหมือนเดิมครับ สายสีม่วงจะเป็น address bus นะครับ สายสีแดงจะเป็น data bus แล้วก็จะต่อเข้าไปที่ขาของแต่ละตัวนะครับ address address bus ก็เข้าไปที่ขาของ A ในแต่ละ ไอ ซี นะครับ ส่วน data bus เราก็จะต่อที่ขา D ของแต่ละตัวนะครับ กับ ไอ โอ ที่เหลือก็ write ก็ต่อของ ซี พี ยู write ก็ต่อขา write read แล้วก็ reset ก็ต่อ reset ส่วนพวกกาวพวก วี พี พี เราก็เราก็ต่อตามเลยครับ กาวก็ต่อกาว วี ซี ซี ก็ต่อ ห้า โวลต์ ตามรูปเลยครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ